พอ
ดีใจเช่นกันครับ
ดีใจเหมือนกันครับพี่
นี่กลายเป็นว่าเวลาเรามาเจอเนี่ยก็คือต้องเป็นหลุยส์วิตตองเท่านั้น
ใช่ทุกครั้งเลย
นะครับ
<laughs> ครับผม
เออชอบโดยรวมๆแล้วเนี่ยพี่ว่าเราสองคนเนี่ยคงเห็นคอลเลกชันนี้มาบ้างชอบไหม
ครับ อ่าชอบชอบชอบหลายอย่างเลยครับ
ชอบมากครับชอบ
อ๋อ
ยิ่งสีนี่คือฉูดฉาดมากโดนใจวินมากเลยครับผม
อ่า สไตล์เขาเลยครับ
แล้วไว้เหรอครับ
จริงๆตอนนี้ผมแอบชอบกางเกงตัวนี้ครับแล้วก็มีเล็งเป็น mini soft trunk ไว้อยู่มันมีลายการ์ตูน Zoom with Friends น่ารักมากเลยครับพี่
อ่าพอพูดถึง
อืม
อ่า
กระเป๋า
ครับ
นะครับอ่ะจริงๆ เดี๋ยวขอพูดอย่างนิดนึงก่อนว่าคอลเลกชันนี้เนี่ยนะครับ Virgil Abloh ในฐานะ Creative Director เสื้อผ้าสุภาพบุรุษเนี่ย
ครับ
ก็คือเอ่อด้วยด้วยชื่อคอลเลกชันนี้ก็คือ Message Message in a Bottle นะครับคือ
ครับ
อืม
เหมือนกับว่านึกถึงจินตนาการในวัยเด็ก
ครับ
นะครับ
อืม
คือนอกจากนอกจากจินตนาการในวัยเด็กของของของเวอร์จิลเนี่ยเขาก็ถ่ายทอดออกมาเนี่ยเป็นตัวการ์ตูนด้วย
ครับ
ครับ
คือคือตัวการ์ตูนเนี่ยคือมันชื่อ Zoom with Friends
อ่
อ่
ตัวการ์ตูนมาจากอะ
า
า
ไร
ครับ
มาจากการที่ว่าเอ่อในสถานการณ์ตอนที่โควิดเนี่ยคน
ครับ
ไม่ได้ออกไปจากบ้านใช่ไหมครับก็ต้องมีการประชุมกันโดยการ
ครับ
อ
ซูมมันก็มี
อืม
่า
ที่มาจากตรงนี้ แต่เขาก็ create ให้มันดูสนุกขึ้นเป็นตัวการ์ตูนแบบ
Zoom with Friends ครับ
อ๋อครับ
นี้
อ่า
นะครับ
อืม
ก็อย่างที่เราเห็น
ใช
อย่างตรงอย่างนี้เลยใช่ไหมครับอันนี้ก็
่
ใช
คือ
่
กล้องเห็นไหม
ใช่ไหมครับ Zoom with Friends อ่ามันก็จะมีหลายแบบ
ใช่นี่ก็นี่ก็ซื้อ ใช่ครับผมก็มีหลายแบบ
อ๋อน่า
นะ
อืม
รักน่ารัก
ครับ เออชอบชอบอะไรตรงนี้บ้าง
น่ารัก
จะได้หยิบหยิบไปเลย
อืม
เฮ้ย
อ๋องั้น
ได้เหรอครับ
ชอบหลายอย่างเลยครับผม
<laughs>
อันนี้นี่นี่อันนี้อ่ะอยากจะอยากจะเสนอนะครับเนี่ยอ่าอันนี้ก็เป็นอีกกับอีกใบหนึ่งนะครับ
<laughs> อืม
อืม
เอ่อ soft soft trunk
อ่า soft trunk
soft trunk ใช่ไหมครับ
นะฮะอ่ะผมว่าพี่ว่าก็เหมาะนะ
จริงๆ
อ่า
มีหลาย
ก็จะ
ดูนะ
คล้ายกับที่พวกเรามีอยู่แต่ว่าของเราจะเล็ก
ใช่
ใช่
เล็กกว่านี้หน่อย
แต่มันจะเล็กกว่านี้หน่อย
ใช่ครับ
เป็นมินิใช่ไหมครับ
ใช่ไหมครับอ่าเห็นไหมคือคือปกติแล้วเนี่ยเอ่อ
อืม
soft trunk เนี่ยก็เป็นสีก็เป็นสีน้ำตาลใช่ไหมครับ
อ่า ครับ
อ่าครับ
เป็น monogram แล้วก็มีคลิปดำ
ครับ
ครับ
อ่า
แล้วก็เป็นดำล้วนก็มีแต่ season เนี่ยก็อ่ะ
อืม
patch
มี Zoom with Friends
การ์ตูนไปด้วย
อ่า
เข้ามาใช่ไหม
ใช่
สนุก
ครับ
เข้าไปด้วย
ขึ้น
และนอกจากนั้นก็ยังเป็นเอ่อสีเขียวตรงนี้ด้วยใช่ไหมครับทรงซิป
ซิปเนี่ยสีซิปเนี่ยก็ก็ก็ relate กับคอลเลกชันนะฮะก็
ครับ
อืม
relate กับคอลเลกชัน
อ่า
ครับสวยมากๆใช
นี่นี่ก็เขียว
ใช่
่
เห็นเขียวเยอะ
อ่ะเดี๋ยวจะบอกที่มาที่ไปว่าอันนี้มันมาจากอะไร
ครับผม มาจากอะไรครับพี่
อืมมาจากอะไรครับ
นะครับ อันนี้เนี่ยก็คือก็ถือเป็น message หนึ่งของของเอ่อที่เขาจะบอกก็คือจาเมกา
ครับ
อืม
นะฮะอ่ะแล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังตอนที่เป็น
อืม
ready to wear
อ่าได้
นะครับ
ครับผม
นะครับอ่ะทีนี้อยากจะแหมไหนๆมาทั้งทีแล้วก็อยากจะขายของเหมือนกันนะอ่ะทีนี้เรามาดูเรามาดูไอ้นี่กันดีกว่า
ครับผม
backpack นะครับ
ครับผม
อ่า
เว้ย
backpack นี้เนี่ย backpack ใบนี้จริงๆแล้วเนี่ย มันเมื่อก่อนนี้เนี่ยทำมาหลายทำมาหลายหนังเลยนะ
อืม
แต่
อืม
ครับ
ตอนนี้ก็มาลงตัวที่เอ่อ canvas นะครับแล้วก็ canvas ของหลุยส์วิตตองเนี่ยทำให้มันนุ่มขึ้นนะครับแล้วก็คลิป
อืม
ก็คลิปเอ่อคลิปหนังดำ
ครับ
ครับ
นะฮะแล้วก็พอพอมันนุ่มขึ้นแล้วเนี่ยมันก็เวลาเราสะพายเนี่ยอยู่บนตัวเราเนี่ยเราก็ไม่เกะกะ
ครับ อ่า ก็เคยอยู่แบบ
อืม
มันจะมีแบบว่ารุ่นก่อนๆที่แบบมันแข็งแล้วมันแบบว่าอ่า
มันแข็งใช่มันแข็ง
อันนี้มันจะสบายขึ้น
มันจะสบายขึ้นนะฮะแล้วก็ข้างในเนี่ยก็ใส่มีมีเอ่อจะใส่เสื้อผ้าก็ได้ใส่แล็ปท็อปเดินทางไปไหนก็ดี
ครับผม โอ้โหไปต่างจังหวัดได้เลยครับพี่อย่างเงี้ย
ใช่ไปต่างจังหวัดได้แล้วก็มีก็ก็มีการ์ตูน Zoom with Friends ติดมาด้วย
<laughs> ครับ
อ่า
อืม
นะฮะแล้วก็เนี่ยถอดเถอะเลยก็ง่ายขึ้นเห็นไหมฮะ
ก็จะเป็น
อ่า
อ่า
ก็เน้นการใช้งานมากขึ้น
ใช
อืม
ครับผม
่
ครับ
ดีเท่าไหร่ครับเนี่ย
สวย
อะไรนะฮะ ก็น่าจะน่าจะแบบว่าเก้าแสนนะ
<laughs> เออ
เก้าหมื่นเก้าหมื่น
โอ้ โห
เก้าหมื่นเก้าหมื่นนะหรือยังไงจำราคาไม่ค่อยได้นะฮะ
เก้าหมื่นครับ ครับผม นี่ ขออนุญาตวางไว้ตรงนี้ก่อน อ๋อแล้วยังมีอันนี้ด้วยใช่ไหมครับที่เป็น
สวย
phone box
Phone box อ่ะอันนี้ถือเป็นถือเป็นอีกอีกเอ่ออีกอีกอีกใบหนึ่งนะ
ใช่ครับ อืมครับ
ครับ
ที่ที่มันฟังก์ชันมันดีตรงไหนรู้ไหมใส่โทรศัพท์เนี่ยขนาดมันจะกับเท่ากับโทรศัพท์พอดีเลย
อ่
อ่
นะครับแล้วข้าง
า
า
ในเนี่ยก็ใส่สตางค์ธนบัตรเอกสารอะไรได้สบายเลย
อ่าก็เหมือนเป็นกระเป๋าตังค์ไปในตัว
นะฮะใช่
อืม
เป็นกระเป๋าเป็นกระเป๋าสตางค์ไปในตัว อ่าเดี๋ยวจะหยิบให้
อืม
อ่า
นะครับอันนี้คล้ายๆกัน
อ่า
ด้านนี้ใช่ไหมครับ อ๋อ ก็คือไปกับเขียวที่เสื้อเลย
ใช่ครับผมนี่ไงฮะลองเนี่ย
ใช่
อืมแล้วมันก็ใส่ของได้เยอะอยู่
นี่ถ้าถ้าเดินเดินออกไปจากร้านนี่ก็ไม่มีใครรู้ก็เหมือนมาจากบ้านเลยนะ
ก็คือเอาออกไปได้เลย
โอ้โห
ครับผม
ครับ
ตัวทะลุเลยครับตอนนี้
แต่ผมชอบแบบนี้นะเพราะแบบผมเป็นคนของไม่ค่อยเยอะไงครับก็จะแบบมีโทรศัพท์มีแว่นตากันแดดก็พอแล้วแต่ถ้าพี่ก็อาจจะแบบเหมาะกับ
อืม อ่า บัตร อย่างนี้หน่อยเพราะว่าพี่ชอบแบบพกกล้องอะไร
แบบว่าใหญ่หน่อยใช่ไหม อ่
มีกล้อ
เงี้ย
า
งใช่ไหม
อ่าชอบใส่กล้องครับ
อืม
อ่ะแต่วันนี้เราพกใบนี้ก่อนแล้วกัน
<laughs>
อ่ะทีนี้ทีนี้เมื่อกี้นอกจาก
ครับ
นอกจากมีมี มี soft trunk แล้วก็มี mini
อ๋อ
อ่า
mini soft trunk อีกใบหนึ่งก็เล็กก็ไซส์เล็กลงมานิดนึง
มีไซส์ไซส์เล็กลงมาอีกใช่ไหมครับ ครับ
อันนี้ก็พอดีใช้เหมือนกันวันนี้ผมก็สะพายมาแต่ว่าเป็น
อืม
รุ่นสีแบบสีดำ
สีดำ
คอลเลกชันเก่าใช่ไหมครับ
อ่าใช่เวอร์ชันเก่า
เป็นกราไฟต์
อืม
อันนี้ก็เข้ากับเขานะ
เข้ากับเสื้อผมเลย
เออพอดีเลย
อืม
<laughs> สีเดียวกันเลยครับ
จริงๆอยากจะบอกว่าไม่ไม่ต้องหล่อน่ารักแบบนี้ก็ก็ถือดีนะฮะ
ครับ
<laughs> อืมเข้าครับ
เนี่ยมันส้มหมดเลย
เออ
ใช่
อ่า
แมทช์ แต่จริงๆใบนี้วินไม่เคยเห็นเลยครับผมแม่
อ้าวอันนี้เป็นอีกใบหนึ่งอันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยอันเนี้ยเออเดิมอ่ะที่เราเห็นเอ่อคีพ่อนะครับแต่อันเนี้ยชื่อรุ่น
ทรงเนี้ยคือแบบ
มีแรงบันดาลใจมาจาก
อืม
Keepall แต่อันนี้คือเรียกว่ารุ่น เอ็กซ์ เอส ครับผม
อืม เอ็กซ์เอส
คี
นะครับ
Keepall คืออะไรนะครับคือ
Keepall ก็คือนี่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  Keepall คือ
อ๋อคือ
อ่
กระเป๋าใบนี้
ใบใหญ่แบบ
า
ใช่
นี้
ใช่
อ๋อแล้วเราก็ทำให้มันเป็น
กระเป๋าเบ้แบบนี้
size mini
ใช่ใช่ครับผม
อืมมันก็
ย่อส่วน
ย่อส่วนลงมา
ย่อส่วนลงมา
ก็น่ารักนะก็สะพายง่ายดี
น่ารักใช่
น่ารักดี
ครับ
ผมว่าอันนี้มันเก๋ด้วยเพราะแบบปกติก็จะเห็นเป็นทรงแบบสี่เหลี่ยมใช่ไหมครับแต่ว่าอันนี้เป็นทรงแบบเออสวยดีครับเก๋ดี
อืม ก็ดูใส่ของได้เยอะด้วย
ใช่ครับ
ใส่ใส่ของได้เยอะนะ
ครับ
อืม
อ๋อแล้วอย่างนี้คือ อ่าแต่นี่แข็งอ่ะ
อันนี้อันนี้ก็คืออันนี้อันนี้ก็คือเป็นเป็นเป็น trunk จริงๆฮะเป็นเป็นมินิ
ครับ อืม
อืม
ก็
ไม่มีคำว่า soft แล้ว
ครับ
อ๋อ
มันจะ hard หน่อยมันจะแข็ง
แต่ดูแต่ดูแข็งแรงมาก ก็คือเราก็ถืออย่างนี้เลยครับ
ใช่ครับผมแล้วก็มีสายสะพายก็ได้
อ๋อมีสายสะพายก็ได้
ใช่
อืม
ใบนี้น่าจะยิ่ง หนักหน่วง
หลาย <laughs> หลายบาทอยู่
วางไว้ดีกว่า
แต่ว่า ทีนี้ ชอบอะไรอยู่ตรงนี้บ้าง
อืม
และอยากจะ match อะไรบ้าง
ถ้าผมเหรอครับ
อืม
โหแว่นนี้ดีครับ
เอาแว่นตาอันนี้ดีนะข้างๆก็เป็นข้างๆก็มีเอ่อ
ใช่ ดูแบบว่า
ซีซั่นเนี่ยก็มีก็มีลายดอกไม้เป็น motif ของหลุยส์วิตตองนะครับและส่วนส่วนอันนี้ขาแว่นอันนี้เห็นไหมฮะ
ครับ ครับ
เออก็มี Zoom with Friends เหมือนกัน
อ๋อ ใช่มีตัวการ์ตูน
อันนี้มันดูแบบ
เออ
วินเทจแต่ก็แบบทรงก็ดูแบบทันสมัยอยู่
ส่วน ก็ก็ร่วมสมัย
ครับ
ครับผม
แต่เล็งไว้ก่อน
ดีมาก โอ้แล้วก็มีหมวกนี้ด้วยล่ะครับ
อ่าอันนี้นะครับหมวกอันนี้เนี่ยก็คือก็คือใส่ได้สองด้านนะครับ
หมวกนี้มันพิเศษยังไงครับ
อ๋อเหรอครับ
หมวกใบนี้ใส่ได้สองด้านนะครับก็จะใส่ด้านสีดำก็ได้
อ๋อ
อ่า
นะครับใส่ด้านสีดำก็ได้หรือจะ
อืม
เออสีดำก็สวย
ใส่ด้านนี้ก็ได้นะครับอ่ะเราสงสัยไหมครับว่าจริงๆปกติแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
ครับ
เสื้อเออเสื้อที่วินใส่เนี่ยก็คือลายเดเมียสเตอร์ลายตารางสี่เหลี่ยมนะครับหรืออันนี้ก็เหมือนกันลายตารางอันนี้เนี่ย
ครับ ครับ
ครับ
นะฮะก็คือเออ ต้องถูกต้องถูกต้อง
ลายของมันครับ
แล้วผมชอบที่มันใส่ได้สองด้านเพราะว่า
ถูกต้อง ถูกต้องใช่
คุ้มครับผม
ใช่
<laughs> ซื้อใบเดียวเหมือนได้สองใบ
<laughs> คุ้ม
ใช่
ครับ
เออเออ
<laughs> สวยครับสวย
สวย อ่ะดูเห็นไหมเราก็มีอันนี้อีกก็มีเอ่อ
เอ้ยแต่อันเนี้ยน่ารักี่
อ๋อน รุ่นเดียวกับผมเลย
รุ่นเดียวใช่ไหมฮะ
ใช่ครับแต่แต่ว่าเป็นสีดำ
แต่ของเราสีดำนะ
ที่เป็นกระเป๋าสตางค์
แต่พอมันมีตัวการ์ตูนมันยิ่ง
ใช่
มันก็ยิ่งมันก็น่ามันก็น่ารักขึ้นเนาะ
น่ารักอ่ะเออมันดูแบบ
มันก็น่ารักขึ้นเห็นไหม
มันมันดูไม่เรียบไปมันดูแบบ
เออแล้วก็หนัง
นี่ อืม
อืม
แต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ต้องกลัวหลายคนเนี่ยกลัวกระเป๋าสีขาวนะกลัวการกลัวการใช้กระเป๋าสีขาวเอ๊ะมันจะมันจะ
ครับ เดี๋ยวมันจะแบบ เปื้อนจะ
มันจะเปื้อนอะไรหรือเปล่าก็ต้องบอกลุยไปเลยไม่ต้องไม่ต้อง
ใช่ไหม
อืม
ไอ้นั่นเลย
ครับ
อ่า
มันก็สวยของมันอีกแบบ
ใช่
ครับ
ครับผม
แล้วนี้ก็เป็นการปั๊มโลโก้ด้วยใช่ไหมครับไม่ใช่
ใช่ปั๊มโลโก้แล้วก็แล้วก็เอ่อพิมพ์ลายลงไปในนี้
อืม
อืม
นะฮะก็คือตัวการ์ตูนเนี่ยเอ่อ Zoom of Friends เนี่ยก็มีหลายๆ
ครับ
character นะฮะมีหลายๆแบบ
นี่ไม่รู้ว่ามีกี่ตัวเห็นหลายแบบมากเลยเหมือนยัง
ใช่มีหลายแบบมากนี่ก็เป็น
ยังแทบไม่ซ้ำกันเลย
นี่ก็เป็นหนึ่งในนั้น
อ่า
นะฮะ นี่แล้วก็สร้อยสร้อยที่ใส่
ครับ
สร้อยที่ใส่ด้วยเห็นไหมฮะ
อ่า
สร้อยที่ใส่ก็เหมือนกัน
ครับนี่ก็เป็นหนึ่งในตัวการ์ตูน
อืมใช่เป็นหนึ่งในตัวการ์ตูนนั้น
อืม
อืม
ฮะ อืม
มีอะไรอีก
มีหลายอย่าง
อะไรอ่ะ
ชอบอะไรอีก อยากรู้เรื่องอะไรอีก
โอ้จริงๆชอบทุกอย่างเลยครับ
ครับ
อ่าทีนี้เรามาดูมาดูเสื้อผ้ากันดีไหมคะ
ครับดีครับ
ดีครับ
เอ่อมาดูเสื้อผ้ากัน
ผม
เอ้ผมแอบเห็นอี มันดูเหมือนแบบ รีไซเคิลอะไรอย่างเงี้ยไหมครับหรือว่า
ใช่อันนี้คือ upcycling อ่ะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าอันนี้มันมีที่มาที่ไปยังไง
อ่า
เห็นไหมฮะ
อ่าเนี่ย upcycle upcycle
อ่าเห็นไหมฮะ
อืม
ครับ
เดี๋ยวมันจะไปมันจะไปอยู่กับ sneaker ด้วย
อ่า
นะฮะมันจะไปอยู่กับ sneaker ด้วย
ครับ
นะฮะอ่าอ่าสำหรับคอลเลกชันของเสื้อผ้านะฮะคือธีมคอลเลกชันหลักของเสื้อผ้าเอ่อในซีซั่นนี้คือเนื่องจาก
ครับ
Virgil Abloh เนี่ยมีเชื้อ น่าจะเป็นคุณพ่อหรือคุณปู่เลยเนี่ย
ครับ
ที่เกิดที่กานา นะฮะ
อ่าครับ
อืม
เขาก็เหมือนกับนอกจากนึกถึงนึกถึงตัวการ์ตูนในวัยเด็กของเขาแล้วเนี่ยก็เขาก็นึกถึงว่าเอ๊ะเราจะมาเอ่อผนวกกับบ้านเกิดยังไงทำให้มันดูทำให้มันดูเหมือนกับเหมือนกับคนเราอะนะว่าแม้บางทีเราเราประสบความสำเร็จมาในชีวิตจุดหนึ่งเนี่ยก็นึกถึง
ครับ อ่าย้อนถึงที่
อืม
ที่บ้าน
บ้าน
ถึงอดีต
ใช่นึกถึงในวัยเด็กว่าว่าว่ามันเป็นยังไงใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็คืออย่างที่อย่างที่เออเสื้อที่ไบรท์ใส่เนี่ยก็คือเห็นไหมฮะมันจะมีสีเขียวสีเหลืองสีดำเนี่ย
ครับ ครับครับ อืม ครับ
ก็มี inspiration เรื่องสีเนี่ย
อืม
มาจากธงจาไมกา
อ๋
อ๋อมีจาเมกา
ใช่ครับ
อ
ด้วย
ผมใช่นะฮะเห็นไหมฮะแต่อย่างอย่างตัวนี้เนี่ยเออ
ครับ
hoodie เนี่ยก็มี hood แล้วก็ซิปหน้าเนี่ยก็
ครับ
ก็เออเป็นผ้า neoprene แล้วก็
อืม
เออ
นีโอพรีนคือด้านในนี้ใช่ไหมครับ
มาผนึกกำใช่คือด้านในแล้วก็ผนึกกับกำมะหยี่ผนึกกับเออกำมะหยี่เพื่ออะไรเพื่อให้กำมะหยี่มันอยู่ทรง
อ่า ครับ
แล้วก็แล้วก็แล้วก็
แต่ใส่แล้วทรงสวยเลยครับ
ใช่ใส่แล้วก็จะทรงสวย
อืม ครับ
นะฮะที่จริงที่จริงต้องบอกโอ้โหเวลาเวลา match ชุดแบบนี้นะฮะก็คือเอ่อลาย
ครับ
motif นะครับของหลุยส์วิตตองแล้วก็มา match กับ
ครับ
Damier Distorted เนี่ยก็ดูว่าก็คือมันต้องมีคนที่มีบุคลิกบางอย่างนะที่ใส่แล้ว ก็ก็ก็มีความก้ำกึ่งเหมือนกันนะว่าเอ๊ะจะใส่แล้วไปยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ไปอย่างนี้แหละครับ
มันก็ต้องมันก็ต้องอยู่ที่ attitude อ่ะพอดีสองคนนี้มัน ใส่ง่ายอ่ะ
อ่
อ่าขอบคุณมากค
เวลา match อะไร
า
รับ
ง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ ครับ
อืมอ่ะ
อืม
นี่นอกจากเมื่อกี้เราเห็นเราเห็น accessory แล้วใช่ไหมฮะเห็น accessory ว่าว่ามันมีตัวการ์ตูนแล้ว
ครับ
อ่าครับ
ใช่ไหมครับทีนี้ก็ก็มีเสื้อผ้าเขาก็แฝงอยู่เขาก็มีเสื้อผ้าอยู่ด้วยอ่
ครับ
อื
า
มเฮ้ย
นี่เห็นไหมฮะ
<laughs>
นี่เห็นไหม สวยเลยนะฮะเห็นไหม
อันนี้ก็เป็นตัวการ์ตูน Zoom with Friend เหมือนกัน
ใช่
น่ารักเนี่ยฮะ
อะไรเนี่ยเป็นค้างคาว
น่ารักดีนะฮะ
หรือมังกรนะ
มีปีกด้วย
บอกไม่ได้ว่าเป็นอะไร น่ารักดี
<laughs> ให้คนสงสัยครับ
เป็นหนูมั้ย
อ่าแต่นี่เป็นด้านหลังอันนี้เป็น
ใช่แต่อยู่ที่ด้านหลังเห็นไหมฮะบางทีบางที
อ่า
แต่
ดีไซน์บางอย่างก็อ่ะไม่อยากไม่อยากจะ
แต่สวย ตัวนี้สวย
ใช่
ไม่อยากจะเอะอะมากก็
เลย ครับซ่อนเอาไว้
ก็เป็นคืออย่างเงี้ยเออเสื้อผ้าเนี่ยเวลาเขาต้องคิดเหมือนกันว่าเอ๊ะเวลาเราดีไซน์เสื้อออกมาเนี่ยบนรันเวย์ก็มีรูปแบบหนึ่ง
ครับ
ครับ
แต่พอในชีวิตประจำวันเนี่ยก็ต้องอาจจะทำให้ลดทอนทำให้มันง่ายขึ้นเพื่อจะสวมใส่ได้ในชีวิตประจำวันใช่
หาให้ใช้ในชีวิตประจำวันได้
ครับผม
เขาก็เรียกเสื้อผ้าพวกนี้ว่าพวก commercial piece นะฮะอ่ะและอีกอีกอีกชิ้นหนึ่งที่ที่พี่ว่าน่าสนใจก็คือเสื้อเสื้อเนี่ย
อืม
silhouette เดียวกับที่วินใส่เลยก็คือ
อืม
อืม
parka กับ parachute มามารวมกันแต่ทีนี้พอพวกเสื้อ parka เนี่ย ก็ parachute เนี่ยมันเสื้อกระโดดมันเป็นเสื้อเอ่อต้องบอกอะไรเสื้อโดดร่ม
กระโดดร่ม
ครับอ่า
ใช่ นะครับแล้วก็เอา silhouette สองสองสองอย่างเนี่ยมา blend เข้าด้วยกันเห็นไหมฮะ
อืมครับ
แล้วก็แต่เสื้อพวกนี้ต้องบอกว่าแหม ต้องบอกว่ามันเป็นเสื้อสี่ฤดูเลยอ่ะ
อืม
คือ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 ใส่จะร้อนจะหนาวเนี่ยพกไว้ได้ได้ได้แล้วก็
อืม อ่าก็คือมัน
เนี่ยนี่
ส่วนมากเสื้อพวกนี้เขาจะตัดจากวัสดุที่ดูเบานิดนึง เพื่อจะได้เพื่อจะได้ม้วนเก็บอะไรง่ายนะฮะ
นี่ก็ได้เลยเนี่ยเข้ากับรองเท้าด้วย
ใช่
ก็คือด้วยความที่มันไม่ได้หนาเกินไปใช่ไหมครับมันเลยแบบ
มันไม่ได้หนาเกินไป
อืม
สามารถใส่ได้ทุกฤดูจริง
ใช่ ใช่
ซื้อไหม
ใช่
ๆเอ่อซื้อหน่อย
โอ้โห
<laughs>
<laughs>
ว่าดีหลายตัว
อืม แต่ผมสะดุดตาหนึ่งตัวแล้วครับตอนนี้
ตัวไหน
ตัวไหน
นี่เลยครับโอเวอร์โค้ท
โอ้โหมอง
นี่เห็นไหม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 
มองเลย
<laughs> ตัวนี้เลยครับผมแม่
อ่าโอเวอร์โค้ทใช่ไหม
โอ้โห
อ่ะเดี๋ยว
มันช่าง
อ่ะเดี๋ยวขอขอดูนิดนึงขอดูนิดนึง
อ๋อ ได้ครับ
จริงๆเมื่อกี้ผมก็แอบ
ว่าใส่แล้วจะเป็นยังไง
แอบลองตัวนี้อยู่เหมือนกัน
นะฮะอ่า
สวยมากเลย เป็นส้ม
ปุ๊บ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 
เป็นส้มที่ดี
คุณครับ อันนี้ แกงครับ
อันนี้ก็เขาเรียกว่าอะไรนะเดี๋ยวกันนะเป็น trench coat แต่มันเป็น
ใส่
สีที่เป็น นีออนนีออน
ครับ
อ่า ครับ ชุบ
ใส่ไปไหนก่อน
ใส่เดินอยู่ในบ้านก็ได้เนี่ยอ่ามีความสุขแล้ว
สร้าง feel สร้าง feel เนาะสร้างให้มันให้มันมีบรรยากาศของของ
อ้าว
อ่าเห็นไหมฮะ
<laughs> นี่เราอยู่ไหนเนี่ย
นี่เราอยู่ไหนเนี่ย
อ่าแล้วคือสีก็เข้ากับเสื้อข้างในแล้ว
จะบอกว่าคนที่ คนที่ carry เสื้อโค้ทเสื้อโค้ทเนี่ยเป็นอะไรที่ carry เอ่อมีความก้ำกึ่งเหมือนกันนะคือถ้าใส่แล้วหล่อก็หล่อเลยนะ
ครับ ครับแล้วแล้วถ้าไม่หล่อล่ะครับ
โอ้ อะไรนะคะ
ถ้าไม่หล่อครับ
ก็อาจจะถ้าถ้าไม่หล่ออาจจะต้องเบี่ยงเบนไปที่ฟังก์ชัน <laughs> ก็มันให้ความอบอุ่น
อ่า
อ่าครับ
<laughs> อ่านี่ไหมอ่ะเห็นไหมฮะว่าพอตัวพอตัวรันเวย์เนี่ยเขาก็เป็นเป็นเสื้อโค้ทแบบนี้
ครับ
ใช่ไหมครับแต่พอทำเป็น commercial ก็มีตัวสั้นให้ง่ายขึ้น
อืม ครับ
อ่
อ่าเดี๋ยวลอ
ผม
า
ผมน่าจะเหมาะกับ
งลองหยิบมาดู ใช่
ตัวนี้กว่า
อ่าเดี๋ยวลองดูลองดูว่า
ได้ครับขออนุญาต
ว่าว่าเป็นยังไง
อันนั้นจะจะดูยาวไปหน่อย
นะคะ
ครับ
อืม
อืม
อ่ะ
ขอบคุณครับ
นะสองแขนเลยครับมา
อ่า
เออดีกว่า
ตัวสั้นก็ดีนะ
เนื้อใส่ง่ายกว่า
ตัวสั้นก็ดีเนาะ เนาะ
ดีกว่า
เดินอยู่ใน เดินไปตึกนะก็
ครับยัง
อืม <laughs> โอ้
ไปในตึก อ่า
เดินไปตึก
ยังดูใช้งานได้
อืมดีครับ
อ่า
แล้วมันอยู่ทรงมันสวยดีนะทรงมันแบบ
คืออยู่สองคนเนี่ยมันได้เปรียบตรงไหนรู้ไหม
ครับ
ได้เปรียบตรงช่วงไหล่กับคอ คือพอคนที่ไหล่กว้างนิดนึงคอยาวนิดนึงเนี่ยเวลาใส่อะไรเนี่ยใส่เสื้อผ้าที่เป็นพวก outerwear พวกนี้ใส่ง่ายและใส่แล้วหล่อ
ครับ อ๋อ
อืม
โอกาสพลาดไม่ค่อยมี
โห
แต่ก็มีบ้าง
อืม
<laughs> ยังมีครับยังมี
อืมอืมอ่ะทีเนี้ยเรามาดูเอออันเนี้ยดูของดูของวินละมา
อ่ะถอดคืนเขาได้แล้วอ่ะถอดคืนครับ
ขออนุญาตใส่เลยได้ไหม
ดูของไบรท์บ้างไหมดูของไบรท์บ้าง
ใส่ยาวเลยหรือกัน
ว่าเป็นยังไงอ่ามาดูของไบรท์บ้าง นี่อาจจะก่อนขอมาดูขอดูรันเวย์นิดนึงก่อนได้ไหม
อันอันนี้ของผมเหรอครับ
นี่ดูสิฮะว่าโค้ทตัวนี้เนี่ยมี
ของพี่ใบ
Zoom of Friend เนี่ยเยอะมาก
ครับผม
แล้วก็ Zoom of Friend เนี่ยคือสังเกตดูนะว่า bead พวกนี้วิธีการวิธีการปัก bead และวิธีการใช้สีเนี่ยก็ต้อง
อืม ครับ
ก็ต้องเป็นมีมีความชนเผ่า
อ่า ครับ
เลยอ่ะ
แล้วเขาใช้หลายแบบมากเลย
ใช่แล้วก็ใช้ bead หลายแบบแล้วก็ใช้ bead ที่เม็ดเล็กนิดนึง
ครับผม
อืม
นะฮะ
ก็คือยาก
ถ้าถ้าแบบลองลองลอง zoom with friend แล้วจะเห็นเลย
<laughs> ซูมเข้ามา
<laughs> แล้วจะเห็นเลยอ่า
อุ๊ย
นี่มีกางเกงนี่มี
อ่ะ
เนี่ย
กางเกงมาฝากตัวนี้เลยมีกางเกงมาฝากตัวนี้
เข้ากันเลย
นะฮะเห็นไหมฮะเข้ากัน
แมทช์มากเลยฮะลายเดียวกัน
อืม
เข้ากันลายเดียวกัน
เลย
เป็น total look
นะฮะอ่ะลองถือ ชอบไหมถ้าจะถ้าจะถ้าจะเป็นเป็นอย่างนี้บ้างพี่ว่าก็น่าน่ารักดีนะ
ครับดีก็สบายดูสบายขึ้น
บางทีถ้าสมมติว่าถ้าสมมุติว่าเราใส่เราใส่เอ่อ hoodie ตัวนี้
ครับ
ลายเอ่อ hoodie จาเมกาตัวนี้จัดกางเกงขาสั้นแบบนี้ใส่เสื้อยืดขาว
อืม
plain เสื้อยืดดำอะไร
อืม
ครับ
ก็ได้หรือเสื้อยืดแบบเสื้อยืดใส่นอนเน่าเน่าเหี่ยวเหี่ยวอ่ะพี่ว่าน่ารัก
ก็ดูมีสไตล์แล้ว
ครับ
ใช่ก็ดูมีสไตล์แล้ว
ใช่
ครับ
อ่ะแต่เดี๋ยวจะอยากจะแนะนำอีกตัวหนึ่งชอบเหมือนกันนะครับ
อืม
อ่า
อ้าว
อ่า
อ๋อสีด
กางเกงนักเรียนมีไหมกางเกงนักเรียนมีไหมเอามาใส่ก่อนเอามาใส่ก่อน
โอ้ย <laughs> อันนี้ดูดีกว่าครับผม
<laughs> นึกออกไหมอ่ะพี่ก็ว่าน่ารักดี
ใช่อันนี้ก็ดูสบาย
เออ
ใส่อยู่บ้านก็ได้ใส่ไปข้างนอกก็ยังไม่ได้
ใช่ครับผม
ไม่ได้ดูแบบสบายเกินไป
ไม่ได้ดูสบายเกินไป
ครับ
ำอืม
อืม
ดูสบายแต่แบบมีสไตล์
อ่าใช่
ใช่ ใช่
อืม
ครับ
เออดี
นี่อยากได้อะไรจดจดไว้เลยนะ
อืมให้เหรอครับ
อยากได้อะไรจดจดไว้เลย อ่ะที่ที่ชอบตัวไหนให้เลือกตัวหนึ่งนะเนี่ย
เหรอครับ
ฮะ
ผม
ชอบไหม
อันนี้เลยแล้วกันนะผมจองเลยแล้วกันนะครับ
นี่ดีนะอันนี้น่ารักเนาะ อันนี้จองเลยนะครับ
จองเลย
อืม
ว่าแต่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 ใส่แล้วดีนะจังหวะ
ครับผมเหรอครับ
อืม
ตัวนี้ไหมพี่
อยากได้ตัวนี้เหมือนกัน
<laughs> แยกกันเลยครับทีนี้
นี่นี่อยากได้ตัวนี้แล้วแกะแกะการ์ตูนออกมาเนาะ
เออคนนี้ก็
แกะแบบว่า
อ่า
Zoom with Friends ออกมาเนาะ
อ่า เราก็จะได้ตัวนี้แทน
อืม นี่มันดูสิมันมีมันมีรายละเอียดด้วยนะว่าแบบว่าแบบมี มีแบบพันผ้าพันคอมีใส่หมวกมีอะไรอย่างเงี้ย
ผมรู้แล้วครับผมกลับไปเอาทรังก์แข็งๆใบนั้นก็ได้ครับ
อ่าได้ได้ได้
<laughs>
<laughs> เออ ทีนี้เนี่ยเอ่อนอกจากนอกจากเอ่อคอลเลกเราพูดถึงคอลเลกชันเนี่ยเราพูดถึง กระเป๋าแล้ว
ครับ
เราพูดถึง accessory แล้วเรา
ครับ
อืม
พูดถึงเสื้อผ้าแล้ว
อืม
ทีนี้เรามาดูอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ที่เอ่อพี่ว่าเราสองคนเนี่ยก็มีแล้วล่ะอันเนี้ย
อ๋อ
แต่คราวนี้มันมาในรูปแบบใหม่
ครับ
อ่าครับ
อ่าไปดูกันว่าอะไร
ครับไปดูกันครับ
ครับ
โอ้ย
อ่าเห็นไหมฮะทั้ง
อ่านี่นี่เอง
wall เลย
โห
โอ้ยชอบสีนี้อะ
อ่า
ชอบสีนี้ชอบสีนี้
อืม
ชอบขาวดำอันนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
มันก็ match กับอะไรง่ายนะ
ใช่เกงขาวเกงยีนสบายเลย
เห็นไหมฮะว่า เอ่อจริงๆแล้วเนี่ย sneaker รุ่นนี้ก็คือ แอล วี Trainer คือพอพอพอ Virgil เนี่ยมาเป็นครีเอทีฟเนี่ย
ครับ
นอกจากจะมีนอกจากจะมีกระเป๋า Soft Trunk แล้วเนี่ยซึ่งเป็น
ครับ
signature ของเขาแล้วเนี่ยก็มี แอล วี Trainer ขึ้นมา
อืม
อืม
แอล วี Trainer เนี่ยเกิดขึ้นและโดยเฉพาะใน season เนี้เกิดขึ้นจากอะไรรู้ไหมครับอ่ะ เออเวลาเราทำงานเนี่ยเราก็ต้องทำงานเป็นทีมใช่ไหม
ครับ
ทุกคนก็ต้องทำงานเป็นทีมทีนี้เขาก็เอ๊ะ เอ่อด้วยรูปหน้าตาเนี่ยรูปลักษณ์เนี่ยก็เหมือนที่เคยมีอยู่
ครับ
อืม
แต่ Virgil ก็บอกว่าอ่ะ ดีไซเนอร์ทีมไปให้โจทย์ทำการบ้านว่าเอ๊ะ you จะ ออกแบบ อะไรกับ แอล วี Trainer จะ edit จะปรับโฉมใหม่ยังไง
อืม
อ่ะเขาก็ไปนั่งนึกว่าเอ๊ะจะทำอะไรกันดีนะครับก็คือมันก็เหมือนกับมันก็คือการการที่แจกโจทย์ให้แบบนี้ก็เหมือนกับเอ่อตัวแบรนด์เองตัวตัวครีเอทีฟเองตัวดีไซเนอร์ทีมเองเนี่ยก็ทำให้
ครับ
ออกแบบมาเนี่ยสะท้อนถึงปรัชญาแห่งอะไรบางอย่างคือคนเราเนี่ย ธรรมชาติเนี่ยมันถูกทำลายไปเนาะเราก็ต้อง
ครับครับ
รักมันแล้วก็ที่จะที่จะเห็นกับธรรมชาติมันก็ทำให้มี
จริงครับ ใช่เลยครับ
แอล วี Upcycling ตรงนี้เกิดขึ้น
อ่า
นะนอกจากนอกจากว่าเอาของเก่ามาทำแล้วเนี่ยทำให้ทุกคนต้องต้องเห็นเล็งเห็นถึงสิ่งเหล่า
อืม
อ่า
นี้
อ่าครับ
ครับ
ใช่เห็นไหมแล้วก็
ก็แฝงลงไปในแฟชั่นด้วย
ใช่ก็ไปใส่ใส่ใส่ไปในนี้ด้วยนะฮะแล้วก็จริงๆอันนี้เนี่ยก็คือ
ครับ
name tag นี้เนี่ยเราก็จะเห็นกระเป๋าใช่ไหมเราจะเห็น
ครับ
ในกระเป๋า Keepall
เคยเห็นอยู่ใช่ที่เป็นรุ่นก่อนๆใช่ไหมครับ
ใช่แต่ก็ใช่แต่อันนี้เนี่ยก็ก็ก็เป็นเอ่อด้วยวัสดุเนี่ยเขาเรียกว่าปริซึมก็มาจากซีซั่นที่แล้ว
อืม
ครับ
ครับ
ครับผมก็เอามาติด name tag นี่
ก็เข้า
นี่
อ๋อ
กันดี
ไอ้เชือกนี้อย่าตัดนะ
ใช่สีมันดูเข้ากันเลยนะฮะ
สีดูเข้ากันดีแล้วก็พวกนี้สีที่เป็นมัดย้อมเนี่ยก็เป็นเอ่อพวกวัฒนธรรมในการใช้สี
ครับ อ่าอันนี้คือที่ลุย
อืม
ของจาเมกา
คือเป็นเป็นเป็นลุยแบบจงใจใช่ไหมครับ
จงใจนะครับ
ตรงใจ
อ๋อครับผม
อ่าอ่ะแล้วเรามันมีหลายสีนะมีชมพูมีเหลืองมีเขียวมีฟ้า
นี่ผมผมชอบอันนี้ผมว่าอันเนี้ยใส่ได้บ่อย
อันนี้ก็คือขาวดำก็ใส่ได้บ่อย
ครับ
อืมสีนี้สวยครับ
อืมสวยนะดูเท่นะ
ใช่
อันนี้ดูใส่ง่าย
ไปแมทช์กับอะไรง่าย
ครับ
อืม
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 <laughs>
ใช่ เห็นเขาบอกว่ามีห้าสีด้วยใช่ไหมครับรุ่นนี้
ชอบสีอะไร
ผมชอบสีนี้เลยครับ
ผมชอบที่ผมใส่เลยแล้วกัน
อ๋อชอบสีชมพูแต่สวยนะ
<laughs> นี่ฮะมันเป็น สีเหมือนนมเย็นดีครับ
อืม
<laughs>
<laughs> หมายถึงเครื่องดื่มนะฮะ
เป็นคนเป็นคนแบบว่าชอบอะไรฉูดฉาด
ใช่ชอบสีสัน
คนนี้ก็สวยจริงๆแบบขาวน้ำเงินแดงมันก็เข้ากันอยู่นะ
อ่ะคู่นี้ก็สวย
อ่า
ดูมีความเป็นแบบ รองเท้าบาส
อืม
นี่อันนี้ก็สวยนะ
อืม
รุ่นเนี้ย
ใช่สวยหลายอันครับรองเท้าผมว่ารองเท้าสวยหลายอัน
รุ่นนี้อันนี้ก็สวย นี่ก็นี่ก็ Damier Distorted เหมือนกัน นี่ก็สวยพวกนี้ก็สวย
อ่า
นะฮะ อืม
อืม
ชอบชอบอะไรติ๊กติ๊กไว้นะฮะเพราะว่าเออจริงๆแล้วเนี่ยคอลเลกชันเนี่ยครั้งแรกเลยเนี่ยคอลเลกชันเนี่ยครั้งแรกเลยเนี่ยเกิดขึ้นจากการที่เออพอเราพอเราจัด แฟชั่นโชว์ไม่ได้ก็มา
ครับ
ถ่ายทอดผ่านทางดิจิทัลก่อนครั้งแรก
อ่า
อ่าครับ
นะฮะแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยเวอร์จิลก็บรรจุเสื้อผ้า Zoom with Friends เนี่ย
อ่าครับ
ครับ
ใส่เข้าไปในเอ่อ trunk คอนเทนเนอร์สีแดง
เทรนเนอร์
อ่าอ่า
ครั้งแรกเลยเนี่ยก็เอาไปโชว์ที่เอ่อเซี่ยงไฮ้ก่อนแล้วก็มาที่โตเกียวและครั้งเนี่ยค่อยมา
อ่า
land ที่ประเทศไทย
อื
อ๋อ
อ่า
มครับ
นะฮะ
อืม
ครับ อ่ะ
อ่านั่ง
นั่งกันบ้างดีกว่า
อ่า
นั่งกันบ้าง
ขออนุญาตนั่งครับ
ยืน <laughs>
ชอบไหมรวมๆแล้ว
โหชอบหลายอย่างครับพี่
ชอบชอบมากครับใช่ครับ
สนุกนะ คือคือคือรู้สึกว่าคอลเลกชันเนี่ยมันเป็นบางทีจะบอกว่าคือต้องต้องยอมรับอย่างนึงว่าหลุยส์วิตตองเนี่ยเป็นแบรนด์คลาสสิกแต่ตอนนี้มันโลกมันหมุนไปอ่ะ
ครับ
ครับ
พี่ว่าเออคนรุ่นใหม่อย่างเราเนี่ยว่าน่าจะ
ครับ มันมีความป๊อปมากขึ้นใช่ไหมครับ
เออ เออมัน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 ป๊อปมันก็มันก็สนุกขึ้นอ่ะ
ครับอืม ครับ
อืมครับ
เออใครที่เคยบอกว่าหลุยส์วิตตองแก่นี่เดี๋ยวนี้
ไม่นะ
ถ้าเข้ามาใหม่ๆจะเห็นว่าไม่แก่
โอ้ไม่แล้วครับ
ไม่ไม่แก่
เลยนะ
ไม่แก่แล้วครับไม่แก่
เลยครับไม่แก่เลยครับ
ใช่สนุกสนุก
แล้วครับ ใช่ครับ
ครับ
อืมอืม
แล้วด้วยความที่แบบวินเป็นคนชอบสีสันอยู่แล้วครับแล้วก็
อืม
<laughs> คอลเลกชันนี้ต้องบอกเลยว่าตอบโจทย์วินมากๆตั้งแต่เสื้อรองเท้าโอ้โหคือทุกอย่างคือใช่เลย
ครับ แล้วด้วย อืม แล้วเหมือนด้วยความที่ดีไซน์มันยังเดิมอยู่แต่มันแบบมันเล่นกับสีกันอะไรผมก็รู้สึกว่าคนที่ชอบสไตล์เดิมอยู่ก็ยังสามารถใส่ได้
อ่า
อ๋อ
ครับ
อ่าจริง
ใช่ใช่
อืม
ครับใช่ครับ
ใช่ไหนนี่ขนาดขนาดนี้พาไปดูแป๊บเดียวนี่เก่งนะเนี่ยวิเคราะห์ได้ละ
ครับ
อ่าอ่ะทีนี้ เราเรา เราลองมาโพสท่ากับหุ่นถ่ายรูปกันหน่อยไหม
อ๋อ
ว่าเป็นยังไงอ่ะแต่ก่อนที่จะโพสท่ากับหุ่น
อ้าว ครับ
จะ ฝากอะไรกับ แฟนคลับ
ได้เลยครับก็ขอฝากช่องทางการติดต่อของหลุยส์วิตตองนะครับช่องแรกนะครับก็คือ
อ่า ครับ
ที เอช ดอท หลุยส์วิตตอง ดอท คอม นะครับผม
ครับผมแล้วก็ ไลน์ Official นะครับ แอท หลุยส์วิตตอง ที เอช ครับ
ครับ
อืม
อืมแล้วก็ดูแลสุขภาพมันด้วยนะครับ
ครับผม
ดูแลสุขภาพกันนะครับ
อ่า อ่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งครับฟิลเตอร์ ไอ จี ครับพี่ใช่
อ๋อฟิลเตอร์ ไอ จีใช่
เขามีหลุยส์วิตตองเนี่ยเขามีให้ไปเล่นฟิลเตอร์ ไอ จี กันนะครับ
ครับ
ก็สามารถเข้าไปเล่นกันได้เลยนะครับผม
อืม
แล้วก็ขอบคุณ วันนี้เราเราไลฟ์ผ่าน
จี คิว
จี คิว
จี
ครับ
อ๋อ
คิว
จีคิว
ใช่ครับ
นะครับก็ขอ
Thailand ด้วยครับ
ขอบคุณจี
ขอบคุณ
คิว Thailand มากๆ
ก็ขอบคุณด้วยครับ
นิตยสารจี คิว Thailand ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ที่ได้มา เจอกับเพื่อนๆด้วย
อ่าเราลองโพสท่ากับหุ่นกัน
ครับ อ๋อ
โหเห็นท่าผมโพสแล้วผมไม่กล้าจะโพสด้วย สนิทขอสนิทด้วยหน่อยแล้วกันครับ
แล้ววันนี้เราต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ